สามบทเรียนจาก Roger Federer ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเทนนิสที่ระดับโลกแล้วก็เป็นตำนานคนหนึ่งนะฮะ ผมเองก็ชื่นชอบ Roger Federer มากนะครับ เขาเพิ่งมีโอกาสไป speech นะครับ ไปพูดที่มหาวิทยาลัยอันหนึ่งนะครับ ก็ดีมากๆ มี สาม อย่างที่เขาพูดนะครับ อันแรกเนี่ยโรเจอร์พูดว่า effortless is a myth คือความที่เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเทนนิสที่ถ้าใครติดตามนะ จะรู้สึกเหมือนเขาแบบไม่ค่อยพยายามเวลาตีอะสบายสบายชิลๆดูเหมือนไม่ต้องพยายามที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า effortless ไอสิ่งเนี้ยบอกเลยนะครับว่าโรเจอร์บอกว่ามันยากมาก มันแบบต้องฝึกเยอะมากจนทำให้ดูเหมือนไม่พยายาม โอ้โห ผมบอกเลยว่าอันนี้จึกมากนะฮะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้นะ บางทีผม on stage นะ ขึ้นบนเวทีพูดเนี่ย คนบอกโอ้โหดูสบายดูชิลดูเหมือนแบบไม่ตื่นเต้นไม่ตระหนกเลย หารู้ไหมว่าคุณไม่รู้หรอกที่ผ่านๆมาผมผ่านอะไรมาบ้าง ฝึกอะไรมาบ้างพยายามขนาดไหน บางครั้งเนี่ยเราชอบไปคอมเมนต์หรือว่าไป ลองวิจารณ์ว่าไอ้คนนี้ดูทำงานดูเหมือนชิลดูเหมือนไม่ค่อยทำอะไร แต่บางทีเนี่ยคุณต้องไปดูผลงานของเขาครับเขาอาจจะผ่านอะไรมาเยอะ การที่เขาทำให้มันดูง่าย มันอาจจะไม่ได้ง่ายนะ ถ้าคุณไปทำเอง ก็ต้องวิเคราะห์ดีๆนะครับ การ effortless เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันง่ายนะ ข้อ สอง ครับเขาบอกว่า it's only a point โอ้โหอันนี้ดีมากเลย คือเทนนิสเนี่ยนะมันก็ตีกันไปตีกันมา ยังไงมันมีผู้ชนะได้คนเดียวแหละ หลายครั้งหลายคราวนะครับที่เขาก็เล่านะว่าเขาเคยพลาดช็อตมหัศจรรย์หรือว่าช็อตสำคัญสำคัญไปนะแล้วก็แพ้ไปเลยเพราะว่าคุมตัวเองเนี่ยไม่อยู่จริงๆเนี่ยสิ่งที่ต้องทำให้ได้คือการควบคุมว่ามันก็แค่แต้มเดียวที่แพ้ที่เสียนะช็อตเนี้ยควรจะได้บางทีเนี่ยเรายกใจออกไปไม่ได้ เราแบบพลาดไปแล้วแล้วก็แบบทำไมเมื่อกี้พลาดแล้วมันก็ทำพานเสียไปหมดเลยเหมือนกันเลยฮะในชีวิตของเราเนี่ยบางทีเราก็อาจจะเจออุปสรรคปัญหาการถูกปฏิเสธอะไรก็ตาม แน่นอนครับว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆอยู่แล้ว แต่สิ่งสำคัญคือเราข้ามมันได้ไหมล่ะเหมือนที่เจ้าสัวธนินเคยพูดผมชอบมากเลยนะฮะที่บอกว่าเราดีใจหรือเสียใจได้แต่เอาแค่หนึ่งวันพอ วันนี้เราประสบความสำเร็จดีใจครับ อย่าเหลิงพรุ่งนี้เอาใหม่ วันนี้เราล้มเหลวครับ ไม่เป็นไรเสียใจได้หนึ่งวันพรุ่งนี้เอาใหม่ แบบเนี้ยเราก็จะไม่ทำให้เหตุการณ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะมันส่งผลกับอนาคตของเรานะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยก็พูดถึง life is bigger than tennis court นะ อันนี้ก็บอกเลยว่าจริงนะโรเจอร์เนี่ยเขาก็บอกว่าชีวิตเนี่ยมันใหญ่กว่าแค่สนามเทนนิสเท่านั้นแหละ ผมสะท้อนออกมาเลยแล้วกันนะครับว่าจริงๆชีวิตคนเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานบางคนก็จริงจังจนแบบพานเสียไปหมดเลยนะครับ ชีวิตมันมีมากกว่านั้นครับ มันมีความสมดุล มันมีชีวิต มันมีครอบครัว มันมีสุขภาพ มันมีการงานการเงินความสัมพันธ์เต็มไปหมดเลยนะครับ อยากให้เราเนี่ย balance แล้วก็ให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีหมดนะ อย่าให้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราโฟกัสอ่ะมันมีอิทธิพลกับชีวิตจนเกินไปนะ ก็ถือว่าเป็น speech ที่ดีมากๆ ใครมีโอกาสลองไปกดหาฟังนะครับ หาไม่ยากนะครับของ Roger Federer ก็เอามาตกผลึกแบ่งปันในวันนี้ครับ